พบกับรายการ Mission Corner ข่าวคราวจากกิจกรรมกลุ่มคนคล้ายของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำสัปดาห์ เริ่มต้นในตอนแรกวันนี้กับ Mission Pro โดยเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรม Fun Run Mission Pro รักสุขภาพ เดินวิ่ง 5 กิโลเมตร รอบอุทยานเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า นอกจากจะส่งเสริมสุขภาพในวัยทำงานแล้ว ยังเป็นโอกาสชวนเพื่อนใหม่มาร่วมสนุกในการแข่งขัน
106 คนนะครับผมก็เลยนะครับ
โดยกิจกรรมฟันรันนี้จะมีขึ้นอีกเร็วๆนี้ ค่ำวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึกประจำเดือนสิงหาคม เริ่มตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 21 น.ครับ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตในพระคริสต์ติดสนิทผูกพันกับพระเจ้าและคริสตจักรใน ค่ายชีวิตใหม่ 30-31 สิงหาคมนี้ครับ เตรียมตัวให้พร้อม ฟื้นฟูต่อเนื่อง อีกครั้งที่พบกับวิทยากรพิเศษ ศาสนาจารย์ดร.มัทธิว คูรูวิลล่า ในการประชุมฟื้นฟู 2024 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 18-20 ตุลาคมนี้ รับพระพรต่อเนื่อง สมัครหรือออมทรัพย์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ค่าลงทะเบียนเพียง 350 บาท อย่าพลาด
พระองค์ทรงปรารถนาให้คริสตจักรของพระองค์นั้นมีสันติสุขทุกเวลาทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะล้มเหลวไม่ว่าจะสำเร็จเราก็ยังมีสันติสุขนี่คือคนของพระเจ้าไม่ว่าจะสุขสบายหรือเจ็บป่วยเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าเรายังมีสันติสุข สันติสุขนั้นเป็นผลมาจากการดำเนินชีวิตที่เราวางใจพระเจ้าในทุกๆด้านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระองค์ทรงทราบสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนที่รักพระองค์แม้อาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเรา ไม่ต้องเสียเวลาไปตะโกนด่าผีหรอกนะแต่ให้เราเองนะมีสันติสุขในชีวิตของเราถ้าเรามีสันติสุขรักษาสันติสุขของพระเจ้าในชีวิตมารซาตานก็ทำอะไรเราไม่ได้เอเมนไหม คนที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานได้เนี่ยคือคนที่มั่งคั่งที่สุดในโลกถ้าเรามีชีวิตที่รู้จักพระวจนะรู้จักว่าพระองค์เป็นใครรู้จักในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าขออะไรได้ทุกอย่างถ้าเราเป็นที่โปรดปรานนี่คือคนที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ทุกคริสตจักรและคริสเตียนทุกคนก็ต้องผ่านกลียุค คนที่จะปลอดภัยในช่วงกลียุคคือคนที่มีพระคุณของพระเจ้ามีชีวิตเหมือนพระคริสต์มีความไพบูลย์เหมือนพระคริสต์และเราจะเป็นไปได้ทำได้ก็ต่อเมื่อพระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา พระคุณพระเจ้าท่วมท้นชดใช้ไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มากเกินไปเลยที่จะบอกว่าคริสเตียนต้องทดแทนพระคุณพระเจ้า คนที่ตระหนักในพระคุณพระเจ้าเขาจะรับใช้พระองค์ ในเวลาแห่งความยากลำบากของโลกเนี่ยคริสตจักรต้องเต็มล้นด้วยการทรงสถิตและคริสตจักรจะเต็มล้นด้วยการทรงสถิตเมื่อเราแต่ละคนแสวงหาการทรงสถิตของพระเจ้า เพื่อคริสตจักรเป็นที่ลี้ภัยและคนมากมายหลั่งไหลเข้ามาแล้วเขารับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าด้วย